สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำช่วงกลางวันแกว่งตัวระหว่างบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งศูนย์สามจุดสามศูนย์ ถึง หนึ่งศูนย์สามจุดหกศูนย์ จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสี่จุดห้าสาม ถึง สามสิบสี่จุดหกศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์โดยได้รับแรงกดดันจากการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีเกินคาดของสหรัฐและยอดการผลิตภาคอุตสาหกรรมรวมถึงถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดนายเจอโรมพาเวลยืนยันว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงสุดเท่าที่จำเป็นเพื่อควบคุมเงินเฟ้อไม่ให้พุ่งขึ้นรุนแรงนอกจากนี้นะคะผลสำรวจของผู้จัดการกองทุนของ Bank of America บ่งชี้ว่านักลงทุนเลือกที่จะถือเงินสดมากกว่าที่จะนำไปลงทุนเนื่องจากกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวลงและอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นอย่างไรก็ดีนะคะมีปัจจัยหนุนจากสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าเกาหลีเหนือเตรียมทดสอบยิงขีปนาวุธข้ามทวีปในอีก สี่สิบแปดถึงเก้าสิบหก ชั่วโมงข้างหน้าซึ่งตรงกับกำหนดการของประธานาธิบดีไบเดนแห่งสหรัฐในการเดินทางเยือนภูมิภาคเอเชียเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งประกอบกับนายมิไคโลที่ปรึกษาของประธานาธิบดีเชเนสกี้และคณะเจรจาสันติภาพกับรัสเซียเผยยูเครนจะไม่ยอมแลกดินแดนของตนเพื่อข้อตกลงสันติภาพรัสเซียภาพรวมราคาทองคำยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องโดยยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปและยังเป็นแนวโน้มทิศทางขาลงระยะสั้นจะมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แนะนำบริหารความสมดุลในการลงทุนให้ดีการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองห้าหกห้า ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันที่ สิบแปด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ ห้า เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองห้าหกห้า ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่ นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ขายออก สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ขายออก สามหมื่นสามร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ สิบแปด ราคาเป็นลบไปที่ หนึ่งร้อย บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ